สำหรับใครที่อยากจะลงทุนนะคะในกลุ่มของ Robotics แล้วก็ เอ ไอ กันบ้างค่ะ ล่าสุดนะคะมีข่าวมาประชาสัมพันธ์สำหรับความน่าสนใจใน Thematic อี ที เอฟ U-Bot นะคะ ซึ่งเป็นกองทุนเปิด United Robotics and Artificial Intelligence อี ที เอฟ ค่ะ เปิด ไอ พี โอ นะคะ ตั้งแต่วันที่ สี่ จนถึง แปด กรกฎาคมนี้นะคะ กระตุ้นให้ผู้ลงทุนใช้สินทรัพย์เป็นการลงทุนค่ะ โดยความน่าสนใจนี้นะคะก็จะเป็นโอกาสในการเพิ่มอัตราผลตอบแทนแบบก้าวกระโดด ด้วยการลงทุนในอุตสาหกรรมพัฒนา Robotics and เอ ไอ ชั้นนำทั่วโลก กับ U-Bot Thematic อี ที เอฟ ในตลาดหลักทรัพย์ไทยค่ะ สามารถเปิดจองซื้อได้นะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ และจะเริ่มซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ปลายเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่มีบัญชีหุ้น หรือว่าบัญชีกองทุนก็สามารถลงทุน U-Bot ได้นะคะ ผ่านบริษัทหลักทรัพย์นะคะ ตามหน้าจอนี้เลยทั้ง Phillip ยู โอ บี เค เฮียน ประเทศไทย ไทยพาณิชย์ ซี จี เอส ซี ไอ เอ็ม บี ประเทศไทย หรือตัวแทนที่จำหน่ายกองทุนผ่านบลจที่แต่งตั้งนะคะ และสามารถโทรไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ที่บลจ ยู โอ บี ค่ะ ศูนย์ สอง เจ็ด แปด หก สอง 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 นะคะ หรือไปเลือกทำรายการผ่านบริการออนไลน์ได้ที่ Premier ออนไลน์หรือ ยู โอ บี เอ เอ็ม Invest ค่ะ
เรียกผู้ปกครองไปคุย